สวัสดีบ้า GD Game Delivery Present
Hardcore เยอะ
Hardcore Hardcore
Hardcore ต่างจากแคทไปไงพี่ hardcore นี่คือเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร
ตอนแรกเราจะไม่รู้ครับว่าใครเป็น chaser ย้ำนะตอนแรก
แต่เราตี มันได้
ใช่
ฮะ
ไง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ยัง
อ้าวมันเข้าเกมแล้ว
เดี๋ยวแฟน
โอเคไปแล้วเว้ย
เออ
บาย เราจะคิดถึงนายลาก่อย
เออแฟนคลับ
เออ
ลาก่อยนะ
แฟน
ไม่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 
แฟนคลับโทรมาครับไม่ใช่นาโอกิ
แฟนคลับไม่ใช่แฟนด้วย
เออ
เราคิดถึงนายนะไม่ใช่ว่าเคียวจิลาก่อย
ขับไป เฮ้ย เจอใครทำไมล่องหนอยู่
ทุกคนอยู่ไหนคนรถไป เฮ้ย
คนที่ตกทางโน้น
โอ๊ยหายโรคหมดแล้ว
หนาวถึงคนดังนี
รู้สึก้น่ากลัวไงไม่รู้วะ
เอาละ อย่างแรกรู้ไว้เลยว่าพี่นิวไม่ใช่แล้วนะ
ทำไมเหรอ
เพราะพี่นิวบอกน่ากลัวพี่นิวคง ไม่น่าจะใช่
แน่ใจ
อาจจะเป็นวิวสูงวิวสูงแสงสว้ยงาม
โอ
ไปแล้ว
เรียบร้อย
อ้าวนิวคง
รู้แล้วครับว่าใครเป็น
อ๋อโอเคมันอีกแล้ว มึงมากูจะต่อยให้หน้าสั่นเลย
ทำไมมันเป็นบ่อยจังวะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นใครอยู่ใกล้ๆนิวคุงสามคน
โอ้โห
สามเลยมัน
เอาแล้ว
สามคนเลย
เยอะจังวะ
เห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้ว
สามคนเลย
เฮ้ย
ตีแม่งเลยอย่ามายุ่งกับกู
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ช่วยเลย
เห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วนี่ไง
ก่อน เออตายนะ
ลาก่อย
เฮ้ยเห็นเห็นอีกแล้วเห็นแล้ว
แน่จริงไง
ทำไม มันตีโหดจังเอ้ยเดี๋ยว
โอเคจริงจ้ะ
อ้าวคุณครูสวัสดีคุณครู
โอ้ยแหลกแหลก
โอ้เดินอย่างหนักเลยวันนี้ชินนี่ชุย
เฮ้ย
นี่ชื่อไปกลายเป็นสาวรุ่นไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยนี่มันสวัสดี
โอ้ยมันเก็บอย่างเร็วอ่ะ
ใช่
เราเจอกิฟเล็กแล้วกิฟเล็กสวัสดีกิฟเล็ก
สามคนแล้ว
เซียนไงมันเซียนมันเซียนตัดเซียนอยู่
เราเจอกิฟเล็กแล้วแหละ
เมื่อกี้เห็นอยู่นะอีกคนหนึ่งอยู่ไหนหายชื่อหายไปไหนวะ
เออ
ตายตาย
แอบแล้ว
คือบอกตามตรงนะที่ผมบอกเมื่อกี้อะไม่ใช่ชื่อคุณครูแต่ผมเจอบังเอิญมาก
เจอตูใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยมึงเจอตูใช่ไหม
ไม่ใช่ก่อนแกอะ
โอ้โห พี่วีนี่เนียนทุกสถานการณ์จริงๆโคตรเนียน
เนียนไว้ก่อน
ออกจากผียังไงอะ
จริงมันมีไว้แอบแล้วเนี่ย
พ่อแม่โอ้โหพ่อแม่เอากับเขาด้วย
เออ บอกตรง
ออกจากผียังไงอะใครบอกได้บ้าง
อะไรนะ
กด
อืม
พระแม่นี่ได้ skill เดียวกัน
พี่นิวกดหนึ่งอะพี่นิวกดหนึ่งแล้วแบบกดเลขหนึ่งแล้วก็ตามติดชีวิตคนอื่นได้ครับ
อ่าฮะ
เรามีทริคการดูว่าคนอยู่ตรงไหน
ไปดูชีวิตไอ้กอนหน่อยไหน เฮ้ยกอน
ยังไงวะ
อะไร
ใครอ่ะ
กอน กอนนี่เราบินตามหลังนายอยู่นะ
ไม่เห็น
กูน่ากลัวกับมึงมากกูเป็นผีมึงหากูไม่เจอ
<laughs>
โถูกไอ้แค่คนถือกระดูกนี่วิญญาณอาฆาตตามหลังเนี่ย
เออ แค่คนถือกระดูก
จะจี้
หลายกาดมาก
มันพูดสกูหมดความน่ากลัวเลยว่ะ
เนี่ยวิญญาณอาฆาตเนี่ยโดน
เอ๊ะเราเห็นหัว
สูง
เอ๊ะเราเห็นหัวชมพูตรงนั้นอ่ะใครเนี่ย
มองจากมุมสูง
ทีโตจะเหลือใครแล้วครับสีชมพูอะ
อุ้ยตกใจ
เอาตามติดตามติดอ่ะก่อนจะไปไหนมาเดี๋ยวเราเดินตามนาย
ก่อนจากแม่งตอนแหลไม่เห็นซะหน่อย
โอ้
อย่ามั่ว
เฮ้ย hardcore จะมันเห็นชื่อกันนะ ระวังด้วยสุดยอด
มันอย่ามาโน
ท่องนะโมไว้เลย
เลย
เกียวมอนเป็นเกย์ใช่ไหม
โอเคพี่โหเข้าสิงแล้วแตกอ่ะ ไม่สิงดีกว่า
ต่อยกูไป
ไม่สิงนะกูบินตามเอาสบายใจกว่า
ไล่หน่อยก็ดีนะ
ไม่กันเมื่อกี้เห็นฉันไม่ใช่เหรอ
พี่เห็นแล้วไม่ใช่เหรอเธอมึงวนเข้าที่เดิมทำไมเนี่ย
ไม่เผื่อมันซ่อนอยู่ในห้องน้ำกัน
อ๋อไม่ใช่คุณครูนะอยู่ในห้องน้ำ
เออแล้วเมื่อกี้คุณครูเจอที่ไหน
ในห้องน้ำส่วนคุณครูอยู่ข้างน้ำ
ไม่โก้อยู่ในห้องน้ำในกล่องครับ
จริงเหรอจริงเหรอ
เป็นไง
อุ้ย
อุ้ยแล้ว
มอง Gibpuri สวัสดี Gibpuri
อันนี้คือมันจะเห็นชื่อเลยเหรอก่อนแบบเห็นเลยว่าอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นมันจะสว่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้แล้วคูณนี่ว่ะอันนี้แล้ว
Gibpuri สวัสดี
อะไร
Gibpuri
สวัสดี
เจอแล้วคูณแหละ
สวัสดี Gibpuri
เออผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก
Gibpuri
ตอนนี้
ดีแจ้กิบปุรี
ผีหลอก
ผีไม่อยากเห็นผีอ่ะ
มองแล้วก็จ้อง Gibpuri ด้วยสายตาอบอุ่น
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้เห็นไม่ได้มาเป็นกายเนื้อมาเป็นเสียง
หัวเราะน่ารักอ่ะ
ดีดีแจ้
ทำไมพี่รอดตลอดเวลาเลยวะ
โอ้ Gibpuri Gibpuri กล่องตูด
มันน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
เราเหลือแต่หัวเราต้องทำยังไงพี่
Gibpuri ดีแจ้
ก็ล่องลอยไป
นั่นใครวะ
ชอบมาก
ล่องลอยตามไปไอหัวดำไปเลย
เอาทำไมเรา
น้องกิฟน้องกิฟอยู่ข้างๆพี่เหรอน้องกิฟ
Gibpuri
กีปุรีกี
เย้
ตกใจเย้
แหวก
น้องกิฟเมื่อกี้ไม่เห็นน้องกิฟอยู่ข้างๆด้วยต้นไม้ถัดไปใช่ไหม
ประชดชีวิตแบบ
เออ
อ้าวน้องกิฟหาย
น่าจะให้ผีทำอะไรได้นะแบบตีบล็อกได้อะไรเงี้ยทำให้รู้ว่าเอ้ยฉันอยู่นี่นะ
ไม่เอา
เฮ้ยไม่ดี
นะทุกคนว้าวกับที่เดิมเลยนะครับ
ใช่ครับ
กลับมาแล้ว
แล้ว
ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ผมอยู่นอกแมปอะ
เอาเฮ้ยไม่วิ่ง
มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วต้องวิ่งเข้าแมปถึงจะลงเออ
เย้รอดตายแล้ว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้น่าเสียดายจริงนะแบบเห็นชื่อใครไม่รู้อ่ะเออแล้วพอเขาอ้าวทำไมคุณคุยด้านนี้
น่าจะเป็นชื่อพี่แหละแล้วพี่ก็ย่อรีบย่อไง
ตีทำแม่
ให้ทายว่าเออใครอยู่ใกล้ห้องน้ำที่สุดอ่ะมีนิวคุงกับคุณครูแล้วก็คิมอนอีกคนหนึ่งใคร
เฮ้ยน้องกิฟปะ
น่าแต่กิฟเล็กนะเพราะชื่อยาวมากอะชื่อมันยาว
อือฮึ
เพราะพี่ตอนเมื่อกี้พี่แอบอยู่ตรงต้นไม้เห็นใครรู้ชื่อยาวๆอยู่ข้างต้นไม้ถัดไปอ่ะ
บอกน้องไม้ ไปบอก
<laughs>
เยียวยา
ให้น้องไม้นะเปลี่ยนชื่อไอดีเลยนะ
อืม
โอเคคราวนี้ hardcore mode เลย
ชื่อยาวไม่ได้
เยี่ยม
หายคอหมด
เรียวเส้น
hardcore นี่ก็คือตอแหลกันได้ตามสบาย
เอเซน
เย่
รอเลย
อะไร ยังคือแต่เหรอ
เยี่ยมพร้อม
ตอแหลตอแหล
go
ตอแหลแต่หรอ
ยินเราหรือเปล่าเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ยเราเป็น
โอ้ย
survivor นะเราเป็น survivor นะ
เจอ
เออเรา
ไม่เชื่อ
ผมอะ
เป็น
จริง
เหมือนกัน
พูด
เหรอ
ไม่เชื่อ
คำเนี้ย
เออนะ
ไม่เชื่อ
ว่าเจอผมอะผมพูดแค่นี้แหละว่าเจอกัน
เจอ
<laughs>
เจอกันแน่
ใครกูว่าหนีแล้วต้อง
เจอกันแน่แค่นั้นแหละ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไหนไหนไหนกัน
ไม่เชื่อลูกพี่นี่เสียงตีนใครวะ นี่เสียงตีนเขาเมื่อกี้
มันล็อกผล30วิไง อุ้ย
คนส่วนใหญ่จะแอบที่ไหนกันนะ
ตกใจเสียง
คนส่วนใหญ่
โหน่ากลัวว่ะบรรยากาศ
คนส่วนใหญ่เขาจะแอบที่ไหนกันเหรอ
ไม่รู้สินะ
ไม่ใช่สินะ
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะ
แสดงว่าคิวมอนเป็นใช่ไหม
บรรยากาศตึงเครียดจังเลยนะ
ในที่สุดคิวมอนก็เป็นแล้วดูมาดูกันว่าคิวมอนนอกจากตายบ่อยแล้วยังจะ
อ้าว
อะไรเอ่ย
มีใครหลับเหรอ
ฮะ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ใครหลับ ยัง
อะไร
ขับอะไรกันวะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยขำอะไรกันบอกให้รู้ด้วย
ยังยืนอยู่อีกยังยืนอยู่อีก
อะไรวะ
อะไร
มึงเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวมึงเป็นหรือเปล่า
โอ้ย
อะไรอ่ะ
มึงเป็น กูมึงเป็นกู
อย่าบอกนะพวกนายยืนตุ๋ยกัน
นี่ยืนตุ๋ยกันอยู่ตรงต้นไม้เหรอว้ายอยากไปเห็นด้วยจัง
กูให้โอกาสมึง2
มึงเป็น
นาทีก่อน
กูไปแล้ว
มีการให้โอกาส2 นาทีด้วยคือพวกมึงทำอะไรกัน
ประมาณว่าคิวมอนไม่ได้ถือกระดูกใช่ไหมแล้วก็เดินไปยืนตรงหน้าก่อน
ไม่คือเมื่อกี้ผมกำลังหลบอยู่ดีๆต้องเฮ้ยหลบตรงนี้ดีกว่าปึ๊บหันหน้าเงยหน้ามา
เออ อ๋อที่แท้พวกนายก็ผสมพันธุ์กันนี่เอง
คิวมอนอยู่ตรงหน้าใช่ไหม
สัมพันธ์กัน
ยืนจ้องหน้ามันอยู่อะไรเงี้ย
แม่งอย่างฮาเลยทำไมเราไม่เห็นฉากนั้นวะจะได้แคปไว้แล้วหน่อย
ไอ้
เอาเอา
อะไรกันวะ
เอาไป
ทำอะไรกันเนี่ยไอ้ผีสองตัวนะไอ้ผีตัวนึงนั่นน่ะ
จะเอ๊ะ
ดูคิวมอนกับกรจังนะคิวมอนน่าจะมีไอ้โตแล้วยังมีกรจังอีก
จะเอ๊ะ
ว่าทำอะไร
ดี Gibpuri
คุณครูคุณคงไม่ได้เป็นผีใช่ไหมคุณเดินมาเจอ
ดี Gibpuri
เอาแล้ว
มันดี Gibpuri
เอาแล้วไง
จะหนีไปไหนก่อนจะหนีไปไหน
ผีสองสินะ
ไปแล้วเรียบร้อย
ไม่กิมอนอย่าทำอะไรกิมอนไม่
จะหนีกูไปไหน
ผีสองตัว
ไม่ไม่
เท้า ไปอ่ะ น่าสงสารนี่
ก่อนไปไหนแล้ววะกี้ยังวิ่งตามตูดมันอยู่เลย
ชื่อโหดร้าย
พวกมึงหัวเราะเฮียอะไร
ไม่ ทำกันน่ากลัวมากอ่ะ
คุณครูจ๋า
ไม่มือ
โอ๊ะสิงไงวะ
ไปใกล้ๆแล้ว
กิบปุริมาดูผม
โอเคสิงคุณครูแล้วเข้าสิง
Gibpuri มาดูผมกับคิมอนดิ
รู้แล้วใครเป็นเนี่ยรู้แล้วใคร
อะเหรอ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะกด
พี่กิฟดูผมไก่กอนอ่ะ
เออ ตรงทางเสียเวลาลงรัชดาติดเบรกจ่าย
เอา ดูยังไงวะ
ทำอะไรกันเนี่ย
กดคลิกคลิกสองครั้งอ่ะสมมติเลขสองก็กดสองทีอ่ะแล้วมันก็จะขึ้นให้
เจ๊
เจ๊
ไปมึงไม่จบ
โอเค
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
มาอ๋อทำอะไรกันในสองคนเนี้ย ยืนตุ๋ยกันเลยเหรอ สองคนนี้ไม่ใช่ผีซะหน่อยทำอะไรเนี่ยฮะ ไม่ยืนจูจีอะไรนะ
ผสม
ตามตีกันเองอะ
ผสมข้ามสายพันธุ์อยู่ใช่ไหม
ไม่ดูนี่นะดู
เฮ้ยตีกันเองได้ด้วยเหรอ
ได้
ฆ่าเลยฆ่าเลย
กำติดบั๊ก
คิมอน
เมื่
ติดบั๊ก
อกี้ก่อนจังแม่งทุบหัวคิวมอนไม่เห็นเลยเหมือนทุบหัวน้องไม้เลยอะ
ทำไมต้องทำร้ายกระต่ายน้อย
เออ
กระต่าย
อย่าให้พูดคำแนะนำตัวน้องไม้นะ
เฮ้ยใครวิ่งเดินใกล้ๆกว่านี่เสียงกรุบกรับ
ไม่ใช่อันนี้พี่จิตทำนะ
เอาละ
ก่อนเดกุกกับ
อ๋อ
โอเคโยจิจิสมาอยู่กับชินิชัยชาแนลนะคะ
ไปส่วน
ไม่สอดู
ก็
โอ๊ย
ชายหนุ่มสองคนเขากำลังจูจีกัน อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยแล้วรอ
ตกใจแล้ว รอดแล้ว
ไม่รอด
ใครเป็นบอกก่อน
คุณครู
ใครเป็น
คุณครูแล้วเมื่อกี้คุณครูเห็นเขาได้ไงอ่ะ
ผมไม่เป็น
ฮะ
เห็นเขาได้ไงอ่ะ
ครูใช่ไหม
ไม่เห็นอะเห็นประตูเปิดใครเปิดประตูทิ้งไว้เลยเดินเข้าไป
ครูเป็น
น่าเกลียดเลย
เป็นใช่ป่ะ
คุณครูเป็นเหรอ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่ผมเป็น
คุณครูเป็น
อ๋อ
แล้วดูเขาโดนฆ่าอยู่คนเดียวเหรอ
เออ พี่กิฟ
เขาโดนฆ่าอยู่คนเดียว
พี่กิฟ
ก่อนอย่าไปเฉลยเดี๋ยวเขารู้เงียบไป
เออ
พี่กิฟ
อะไร
พี่กิฟรู้ไหมทำ
We are the champion
ไมผมได้ขำกัน
ขำอะไรอ่ะ
คิมมอนลองจำลองเหตุการณ์ดิเออมึงไปหลบ
อย่าเลยอย่าเลย
เออ
เป็นไง
มึงจำลองเออจำลองสักที่เออ
เออไปดิไปดิคุณจะดู
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่เกิดอะไรขึ้นครับ
อ่ะ ผมอยู่ตรงนี้นะหรือว่าเฮ้ยหลบตรงนี้ดีกว่า
เออ
แงบจะเอ๋
<laughs>
เจอ
ต่างคนก็ต่างยืนตึงมึงเป็นหรือเปล่า มึงเป็นหรือเปล่า
ยืนตึง เฮ้ยเมื่อกี้เขาก็ยืนตึงนะคุณครูมายืนจ้องหน้าเขาแบบคุณครูคุณคงจะไม่ได้แล้วแม่ก็คว้ากระดูกขึ้นมาขอบคุณค่ะ
เออ
จบเลยอะคว้ากระโดดนี่จบเลยอะ
โอ้โห
ไม่กล้าขยับกูจะโดดลงไปก็กระไรอยู่ ไม่คว้ากระดูกขึ้นมาทำไงวะ
โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับแก๊งอาจจะอ่านที่มา เล่น
อ่า
Slender Forest โอเคครับผมพี่ปิ๊บขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใช่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง